กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม World of Tanks ครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับรถถัง T ยี่สิบหก E โฟร์ ครับผม ก็เป็นรถถังสัญชาติอเมริกัน Medium Tank นะครับผม โอเค ปืนคันนี้ก็เป็นปืน เก้าสิบมิลลิเมตรนะครับผม นะก็ เอช พี คันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับผม ก็ ก็หลากกว่าป้อมปืนหนา หนึ่งร้อยเจ็ด มิลนะครับผม ด้านข้างนะครับหนา แปดสิบ ด้านหลังหนา แปดสิบ นะครับผม ตัวถังนะครับผม ด้านหน้าหนา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับผม ด้านข้างหนา แปดสิบ เหมือนกันนะครับผม ด้านหลังก็หนา ห้าสิบสาม ก็ระยะการมองที่ สองร้อยแปดสิบหก ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ไม่ถึงกับแย่แต่โอเคเลยแหละ การซ่อนตัว ยี่สิบแปด ก็พอได้นะครับผม ขณะแล่น ยี่สิบสาม ขณะทำการยิงอยู่ที่ หก ครับผม เวลาบรรจุอยู่ที่ หกจุดหกสิบ วิครับผม หก วินั่นแหละ หก วิ การเจาะเกราะโดยเฉลี่ยนะครับ เจาะเกราะ สองร้อยสิบห้า มิลนะครับผม เจาะเกราะผสมแบบแข็ง สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มิลนะครับผม ระเบิดแรงสูง ห้าสิบ มิลนะ ความเสียหายเฉลี่ยต่อหน่วยนะครับผม เจาะเกราะ สองร้อยยี่สิบ ยี่สิบห้า หน่วย เจาะเกราะผสมแบบแข็ง หนึ่งร้อยเก้าสิบ หน่วย ระเบิดแรงสูง สองร้อยเจ็ดสิบ หน่วยครับผม เวลาการเล็งที่ สามจุดสาม นะผม ก็ไม่ได้เล็งนานนะ คันนี้ก็ เจอปุ๊บยิงปั๊บซัดได้เลยอะนะครับผม เดินหน้าเขาแปด เดิน อ่า ลืมลืม มุมกดมุมเงยครับ มุมเงยอยู่ที่ ยี่สิบ มุมกดลบสิบ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม เล่นเนินได้ สบายสบาย ความเร็วสูงสุดนะครับผม เดินหน้า สี่สิบ ถอยหลัง สิบแปด นะครับผม อัตราการ อัตราส่วนพลังงานต่อน้ำหนักครับผม ก็ สิบเอ็ดจุดสาม แรงม้าต่อตัน น้ำหนัก ห้าสิบ จุดเก้าเจ็ด ตัน อัตราการหมุนป้อมปืน สามสิบ ไม่ใช่ดิ ยี่สิบสามจุดเก้าเก้า นะครับผม อัตราการหมุนตัวถังครับ สี่สิบห้าจุดหนึ่งสี่ นะครับผม ก็คันนี้กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผม โอเค มาดูจุดเด่นในด้านของคันนี้กันเลยนะครับ จุดเด่น คุณเห็นเกราะมันไหม นั่นแหละครับ คือจุดเด่นของมัน ก็คือ เป็น มีเดียมแทง ที่มีความแข็ง แต่อาจจะแข็งไม่เท่าเฮฟวี่ แต่ก็มีความแข็ง คือคันนี้ผมมีในสต็อกนานแล้วนะ แต่ผมไม่ได้มารีวิวเฉยๆ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างด้วยนะครับ ติดเรื่องงานเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะ โอเค เดี๋ยวไปชม gameplay กันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลา อ้าวทียี่สิบสี่นายไม่ไปเหรอ ก็แบบมีความกระตุกบ้างนะ เพราะว่าตอนนี้เครื่องผมก็ค่อนข้างที่จะอุ่น ไม่ใช่อุ่นแหละ มันก็เลยคำว่าอุ่นไปนิดนึงนั่นแหละ นะครับผม ก็อาจจะมีแบบหน่วงๆบ้างนะครับ ทำไมมันหน่วงหน่วงวะ เฮ้ย โอ้ เค วี โฟร์ ด้านหน้า ไม่ใช่ปัญหาเราอยู่แล้ว เพราะเราไม่ได้อยู่ด้านหน้า ตัวนี้เล่นได้ครับ เห็นไหม เกาะเรา โอ้โห เห็นไหม เดี๋ยวรอ รอครับ รอ โห แต่ปืนอะ ป้อมปืนด้านบนอะ อืม อยากเปิดไปอยู่แต่กลัวตกใจอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวผมหามุมยิงก่อน หาจุดที่มันจะได้เปรียบก่อน เขาสปอตเจอผมแล้ว ทีสามสอง โอเคค่ะนั้นเขาจะเรียบร้อยแล้ว สวย แท็กขาด เครื่องยนต์ดับ โดนเครื่องยนต์ครับ โอ้โห หน้าเราแข็งก็จริงนะ แต่เราก็มีจุดอ่อนนะครับ ตรงเพจล่างนะ เพจล่างเราเป็นจุดอ่อน ติด เห็นไหมเขาเล็งผมอยู่ อย่านะ อย่ายิงนะ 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 ขอร้อง ไม่ ไม่เข้า อือหือ เอาวะ ไม่เข้า ฝั่งนี้ไม่เข้า ฝั่งนี้ยิงไม่โดน ไม่โดนครับ กระสุนดันลงพื้น เฉี่ยวลงพื้นพอดี หลังก็เข้าวะ จะพังแล้ว ทียี่สิบเก้า อุ้ย โอ้ยลืมปืนทียี่สิบเก้ามันแรง แรงมากนะครับผม โอเคแล้วตอนนี้ก็ชนะครับ ดูเพื่อนเล่นไปก่อน เอส ยู ครับเป่าไปเข้านิดเดียวเอง ยานพิฆาตยานพิฆาตผมเล่นไม่ค่อยเก่งอ่ะ มันอยู่ที่ความชอบด้วยมั้ง เหลือ เอส ยู หนึ่งห้าสอง เหลือคันเดียวก็น่าจะไม่ยากอ่ะ เรียบร้อย โอเคมาต่อกันในเกมที่สองนะครับผม ผมไม่แน่ใจนะว่าจะหน่วงอยู่ไหม แต่ก็รู้สึกได้ถึงความรื่นขึ้นนะครับผม ผมหันมาเล่นเนินดีกว่า ทำมุมด้วย นี่ครับเกาะมันด้านหน้าครับ ที่เหลือไม่มีเกาะนะ เพจล่างเราโดนยิงง่ายมาก ต้องระวังเพจล่างด้วย ถ้าไม่ยัด เอ่อ เอ พี ซี อาร์ หรือลูกทองเข้าตรงๆ เฮ้ย นายจะยิงโหดไปไหนดิเพื่อน มันอยู่หลังบ้านนายจะยิงอะไรข้างในความคล่องตัวมันเป็นมีเดียมแทงที่เหมือน ค่อนข้างที่จะเหมือนเฮฟวี่แทงนะครับ คือมันไม่ได้เร็วมาก ถึงมันจะวิ่ง สี่สิบ แต่ความรู้สึกแบบเหมือนช้ามากเลยดิ ความเร็วก็ตก ขึ้นขึ้น นอกจากจะลง ลงเนินเลยพวกเนี้ย ขึ้นเนินลงเนิน เรายิงไทเกอร์ไม่เข้าอยู่แล้วครับ เพราะปืนเรามัน อันทอนี่อ่ะ เราจะยิงเข้าได้ไง มันปืนแค่อันทอนี่ เห็นไหม จัด เอ พี ซี อาร์ ไปสิ ลูกทอง ลูกทองเข้าครับ โอ้โห โดนเต็มๆครับ เขายิงเราเข้าอยู่แล้ว ดูทรงคันนี้น่าจะเป็นปืนร้อยห้า เย้ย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  เอช อี เป่าได้ครับ เอช อี มันไม่ทำให้เจ็บมากแต่ แต่มันก็ทำให้เจ็บได้นะครับผม อือหือบล็อกได้สอง ปืนเสียหายครับ ต้องซ่อมปืนก่อน ไม่ได้ แถบขาด ผมไม่รู้ผมจะยิงเขายังไงอ่ะ เห็นไหม ยิงเขาไม่เข้าเลย เจอไทเกอร์นี่จบอยู่นะ คันนี้ ไม่โดน What คันนี้ โอ้โห ไปโดนแผ่นรองปืน ตรงแก้มรองปืน มันจะเข้าได้ไงล่ะปะโถ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยเหี้ยตาคายิงไม่ทัน ผมว่าเราอาจจะได้อยู่ตรงนี้จนจบเกมเลยก็ได้ เข้าครับ โอ้โห ผมช่วยเพื่อนก่อน ไอ เอส โอ้โห ยากแล้วครับ ค่อนข้างยากแล้ว เรียบร้อย ผมไม่รู้หรอกว่าใครยิงแต่ก็ได้อยู่ โอ้โห แท็กขาด หลบเลย มันโหลดนานคันเนี้ย ใจหายหมดแล้วนะ ไอ เอส สามวิ่งเข้ามา เลือดเหลือแค่อันโทนี่ โอ้ตายแล้ว เราจะปล่อยให้เพื่อนยิงเลยดีไหม เราค่อยลอยเอา มัน support มาเจออีก โอ้ถ้าคุณพี่จะ support ขนาดนี้นะคุณพี่อ่ะ <laughs> ถอยเลย ระเบิดต่อหน้าต่อตา ถอยเลย อยู่ไหมอ่ะ เรียบร้อยครับ ลูกทอง โอเค damage ก็ทำไปพันสองนะครับผม ป้องกันบล็อกไปได้ทั้งหมดเจ็ดร้อยแปดนะครับ ทำลายได้สอง เจาะไม่เข้าสาม ก็คือบล็อกได้เลย ค่าประสบการณ์ที่หก หกพันหกนะครับผม เงินสามหมื่น เงินหกหมื่นแหละเหลือสามหมื่นนะครับผม ก็ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ